ยินดีต้อนรับกลับสู่ Car Auto Centre ช่องที่เรานำเสนอเทคโนโลยีและยานยนต์ล้ำอนาคตจากทั่วโลกให้ทุกคนได้ติดตามกันอยู่เสมอ วันนี้เรามีบางสิ่งที่พิเศษจริงๆ และเรียกได้ว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในโลกการบิน เครื่องบินที่เราจะพูดถึงวันนี้ไม่ใช่เครื่องบินธรรมดา แต่คือเครื่องบินไฟฟ้าที่จะพลิกโฉมอนาคตการเดินทางทางอากาศ นั่นก็คือ N916LF หรือชื่อเต็มว่า BETA Alia CX-300 เครื่องบินลำนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อความเร็วหรือการรบเพียงอย่างเดียว แต่ถูกสร้างมาเพื่อการใช้งานหลากหลายรูปแบบ ทั้งการขนส่งสินค้าการขนส่งผู้โดยสาร และแม้แต่ภารกิจช่วยเหลือทางการแพทย์ ในปี 2025 โลกการบินกำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่ยุคพลังงานสะอาดและระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบ N916LF ถือเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงนี้ เครื่องบินลำนี้เป็นตัวแทนความฝันของการบินแบบปราศจากมลพิษ เงียบและประหยัดพลังงานที่จะเปลี่ยนวิธีการเดินทางทางอากาศของเราไปตลอดกาล เมื่อมองจากภายนอกดีไซน์ที่ล้ำสมัยของ N916LF ดึงดูดสายตาทันทีตัวลำมีรูปทรงเพรียวลมลดแรงต้านอากาศและเพิ่มประสิทธิภาพการบิน พื้นที่ปีกที่กว้างและหางแบบ T-tail ช่วยเพิ่มแรงยกและความมั่นคงไม่ว่าจะบินด้วยความเร็วหรือความสูงระดับไหน จุดเด่นสำคัญคือระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ที่ไม่เพียงช่วยลดมลพิษแต่ยังช่วยลดต้นทุนการใช้งานลงอย่างมหาศาล N916LF ใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขั้นสูง ทำให้สามารถบินได้ไกลถึง 250 ไมล์ทะเลหรือประมาณ 460 กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ซึ่งเพียงพอสำหรับเส้นทางบินภูมิภาค ภารกิจฉุกเฉินหรือการขนส่งระยะสั้นนอกจากนี้ยังสามารถขึ้นและลงในแนวตั้ง VTOL ทำให้เหมาะกับการใช้งานในเมืองหรือพื้นที่จำกัดที่ไม่มีรันเวย์ยาว เมื่อก้าวเข้าไปในคอกพิทนักบินจะพบกับระบบหน้าจอแบบ Glass Cockpit ที่ทันสมัยประกอบด้วยจอสัมผัสขนาดใหญ่หลายจอ ที่รวมการนำทางการควบคุมการบินและการตรวจสอบระบบต่างๆ เข้าไว้ในอินเทอร์เฟซเดียวออกแบบมาให้ใช้งานง่าย แม้แต่นักบินที่เคยชินกับเครื่องบินรุ่นเก่าก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด สามารถปรับใช้บรรทุกผู้โดยสารได้ถึง 5 คน หรือบรรทุกสินค้าในรูปแบบต่างๆ ระดับเสียงภายในเงียบมากจนผู้โดยสารสามารถพูดคุยหรือพักผ่อนได้อย่างสบาย นอกจากนี้ยังช่วยลดมลพิษทางเสียงในพื้นที่เมืองอีกด้วย โครงสร้างตัวถังสร้างจากวัสดุคอมโพสิตขั้นสูง มีความแข็งแรงแต่เบาทำให้เครื่องบินมีความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงขึ้น รวมถึงระบบสำรองหลายชั้น Redundancy เพื่อความปลอดภัยหากระบบใดล้มเหลวระบบสำรองจะเข้ามาช่วยให้บินได้อย่างต่อเนื่อง ด้านสมรรถนะ N916LF สามารถทำความเร็ว cruising ได้สูงสุดถึง 170 นอต หรือประมาณ 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราการไต่ระดับก็น่าประทับใจสำหรับเครื่องบินไฟฟ้า ทำให้สามารถขึ้นไปยังระดับการบินได้อย่างรวดเร็ว เหมาะสำหรับภารกิจฉุกเฉินที่ต้องการความรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีชุดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์การบินล้ำยุค รวมถึงระบบช่วยบินอัตโนมัติ ระบบหลีกเลี่ยงการชน และระบบออโตปิลอตที่ทำให้การบินปลอดภัยและลดความเครียดของนักบิน ความต้องการในการบำรุงรักษายังน้อยกว่ามาก เพราะมอเตอร์ไฟฟ้ามีชิ้นส่วนเคลื่อนไหวน้อยกว่ามาก ลดโอกาสการสึกหรอและยืดอายุการใช้งาน ในด้านราคาแม้ยังไม่มีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการในปี 2025 แต่ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าราคาอาจอยู่ระหว่าง 4-5 ล้านดอลลาร์อเมริกาต่อเครื่องขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และการปรับแต่งเพิ่มเติม แม้ดูเหมือนราคาแพงแต่เมื่อเทียบกับค่าเชื้อเพลิงที่ประหยัดได้ การบำรุงรักษาที่ถูกกว่าและอาจได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลในโครงการลดการปล่อยคาร์บอนทำให้ราคานี้ถือว่าคุ้มค่าประเทศไทยเองที่กำลังพัฒนาระบบคมนาคมและลงทุนในเทคโนโลยีสีเขียว ก็เริ่มแสดงความสนใจที่จะนำเข้าเครื่องบินไฟฟ้าประเภทนี้มาใช้งาน ทั้งในภาครัฐและเอกชนเมื่อเทียบกับโครงการทหารเช่นระบบขีปนาวุธหรือเครื่องบินรบใหม่ๆที่มีราคาหลายสิบถึงหลายร้อยล้านดอลลาร์ การลงทุนใน N916LF นั้นดูเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและเข้าถึงได้ง่ายกว่ามาก ในขณะเดียวกันภาคกลาโหมไทยก็พัฒนาและเสริมความแข็งแกร่งด้านขีปนาวุธ ทั้งระบบป้องกันทางอากาศและขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ที่สามารถสกัดเป้าหมายระยะไกลราคาของระบบเหล่านี้บางครั้งสูงถึงหลายร้อยล้านดอลลาร์ต่อหน่วย และประเทศไทยได้ร่วมมือกับประเทศต่างๆ เช่น สวีเดน สหรัฐอเมริกา และจีนในการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูง เช่น ระบบเรดาร์ตรวจจับเครื่องบินสเตลท์ ระบบบัญชาการและควบคุมแบบบูรณาการ และเครือข่ายป้องกันทางอากาศหลายชั้น การลงทุนในระบบเหล่านี้จำเป็นเพื่อรักษาความมั่นคง แต่ถ้ามองในด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืน N916LF เป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาในทางสันติและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เมื่อเห็น N916LF จอดอยู่บนรันเวย์หรือบินผ่านท้องฟ้าอย่างเงียบสงบ คุณจะเข้าใจทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่มันคือ สัญลักษณ์ของอนาคตการบินที่ท้าทายความคิดเดิมๆที่ว่าความแรงต้องมาพร้อมกับเสียงดังและมลพิษ แต่ N916LF พิสูจน์แล้วว่าความแรงเทคโนโลยีและความยั่งยืนสามารถอยู่ร่วมกันได้การออกแบบทุกเส้นทุกโค้งบนตัวเครื่องมีจุดประสงค์เชิงฟังก์ชันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ และยังสร้างภาพลักษณ์ที่ทันสมัยจนใครเห็นก็ต้องเหลียวมอง การผลักดันการใช้ไฟฟ้าในประเทศไทยไม่ได้หยุดแค่รถยนต์หรือการคมนาคมทางถนน แต่ด้วยโครงการแบบ N916LF ประเทศไทยสามารถก้าวขึ้นเป็นผู้นำด้านการบินไฟฟ้าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ ลองนึกภาพทีมแพทย์ที่สามารถขนส่งอุปกรณ์ช่วยชีวิตไปยังพื้นที่ห่างไกลได้อย่างรวดเร็ว หรือศูนย์กระจายสินค้าที่สามารถส่งพัสดุได้อย่างเงียบและปลอดมลพิษ นี่ไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์อีกต่อไป แต่มันเกิดขึ้นแล้วและ N916LF คือหัวใจขององค์การเปลี่ยนแปลงนี้ ในขณะเดียวกันการพัฒนาระบบป้องกันขีปนาวุธของไทยก็ก้าวหน้าไปอย่างมาก ภายในปี 2025 ไทยตั้งเป้าที่จะมีเครือข่ายระบบป้องกันทางอากาศแบบครบวงจร ที่สามารถสกัดภัยคุกคามทางอากาศได้หลายรูปแบบ ราคาของระบบเหล่านี้อาจสูงถึงกว่า 100 ล้านดอลลาร์ต่อชุดแต่ก็ถือเป็นการลงทุนเพื่อความมั่นคง ขณะที่การลงทุนในเครื่องบินไฟฟ้าเช่น N916LF เป็นการลงทุนที่มุ่งไปสู่การคมนาคมที่ยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เมื่อพิจารณากระแสโลกที่กำลังมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน และการพัฒนาที่ยั่งยืนเครื่องบินไฟฟ้าเช่น N916LF จะมีบทบาทสำคัญยิ่งขึ้นในอีกไม่กี่ทศวรรษข้างหน้า เมื่อเทคโนโลยีแบตเตอรี่พัฒนาไปไกลขึ้น เครื่องบินในอนาคตอาจจะบินได้ไกลขึ้น 2-3 เท่า การประหยัดค่าใช้จ่ายด้านการบำรุงรักษาที่ลดลงหลักล้านตลอดอายุการใช้งาน ก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ผู้ประกอบการหลายรายจะหันมาเลือกใช้ อีกทั้งการทำงานที่เงียบกว่ามากยังทำให้เหมาะกับการใช้งานในเมืองอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการรับส่งผู้โดยสาร VIP การขนส่งทางการแพทย์หรือการขนส่งพัสดุก็สามารถทำได้ทั้งหมดอย่างยืดหยุ่นและยั่งยืน ด้วยการนำเข้าเครื่องบินไฟฟ้าแบบ N916LF ประเทศไทยสามารถลดการปล่อยคาร์บอนจากภาคการบินได้อย่างมาก และยังเป็นการแสดงจุดยืนด้านสิ่งแวดล้อมที่ชัดเจนให้ประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาคได้เห็นการผสมผสานกับการพัฒนาระบบขีปนาวุธสมัยใหม่ จึงถือเป็นการลงทุนที่ balance ทางด้านความมั่นคงและการพัฒนาอย่างยั่งยืน อนาคตการบินจะไม่ได้มีแค่เครื่องบินรบที่เสียงดัง เร็วหรือดุดันแต่จะประกอบด้วยโซลูชันที่เงียบ มีประสิทธิภาพ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่น N916LF ถ้าทุกคนตื่นเต้นกับอนาคตของการบินและเทคโนโลยีเช่นเดียวกับเรา อย่าลืมกดติดตาม Car Auto Center และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยีสุดล้ำ รถยนต์และเครื่องบินจากทั่วโลกเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรีวิวเชิงลึก การทดสอบสมรรถนะและการวิเคราะห์นวัตกรรมใหม่ๆก่อนใครขอบคุณทุกคนมากที่รับชมแล้วพบกันในคลิปหน้าขอให้ทุกคนปลอดภัยคิดใหม่ทำใหม่และก้าวไปสู่อนาคตด้วยกันครับ